ในตอนที่แล้วบอร์ดบริหารของเราได้ตกลงพาเมสันกรีนวูดกลับมาเข้าร่วมทีม แต่การตัดสินใจในครั้งนี้ทำให้แฟนๆบางกลุ่มไม่พอใจ พวกเขาจึงได้เพิ่มเงื่อนไขที่ว่าเมสันกรีนวูดจะต้องทำประตูให้ได้ 15 ประตูก่อนที่ตลาดฤดูหนาวจะเปิด ไม่อย่างนั้นเขาจะต้องออกจากทีมไปแบบถาวร พวกเขายังอยู่ในเส้นทางในการลุ้น 3 แชมป์ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะพ่ายในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แต่ในเกมแดงเดือดพวกเขายังสามารถเอาชนะเรดแมชชีนได้ ตอนนี้เราเหลืออีก1เกมก่อนตลาดฤดูหนาวจะเปิดและกรีนวูดยังต้องการเพียงแค่ 2 ประตูเท่านั้น ในเกมนี้เราได้เปรียบจากการขึ้นนำไปก่อน 2-1 ในครึ่งแรก โดยกรีนวูดของเราสามารถยิงมาได้ 1 ลูก แต่ในช่วงครึ่งหลังนั้นเหมือนกับหนังคนละม้วน เมื่อเจ้าป่าสามารถขึ้นนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เป็น 3-2 พวกเขาต้องการประตูที่จะพาพวกเขากลับคืนสู่เกมให้ได้ และในนาที 79 โอกาสทองของเมสันกรีนวูดก็ได้มาถึง 1 ประตูที่จะพาทีมกลับสู่เกม และจะเป็นประตูที่จะให้เขายังคงสวมเสื้อของปีศาจแดงต่อไป เขาจะทำได้หรือไม่ แต่ลูกยิงของเขานั้นเบาหวิวมาก ติดเซฟของแมสเซลและออกไปอย่างน่าเสียดาย โอกาสตีเสมอของแมนยูไนเต็ดดูเหมือนจะริบหรี่เสียเหลือเกิน รวมถึงโอกาสที่กรีนวูดจะยังคงได้สวมเสื้อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อ แต่แล้วในนาทีที่ 89 คอบบี้ไบนูก็หลุดเดี่ยวจากลูกจ่ายของฮอยลุน และพวกเขาก็ทำสำเร็จจนได้ 3-3 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับคืนสู่เกมอีกครั้ง และด้วยจิตใจที่ไม่ย่อท้อของพวกเขาก่อนจะหมดทดเวลาบาดเจ็บ ราสมุส ฮอยลุนก็พาปีศาจขึ้นเหนือเจ้าป่าจนได้ ถือว่าเป็นดราม่ายิ่งกว่าละครหลังข่าวเสียอีก ถึงแม้ว่าพวกเขาจะชนะในเกมนี้ แต่เราก็รู้ว่ามีบางสิ่งที่ต้องสูญเสียไป เซอร์จิมส่งอีเมลมาทันทีในคืนนั้น โดยเนื้อหาในอีเมลระบุว่าเขาเข้าใจสถานการณ์และความรู้สึกของแม็กเกเกอร์ แต่เงื่อนไขบางอย่างไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ เราจำเป็นที่จะต้องปล่อยกรีนวูดไป และพวกเขาได้หากองหน้าคนใหม่มาให้เราแล้ว บอร์ดต้องการกองหน้าที่มีประสบการณ์มาช่วยทีม เนื่องจากแม็กเกเกอร์นั้นเซ็นแต่นักเตะดาวรุ่งเข้ามา และนักเตะคนนี้จะเดินทางมาถึงหลังเกมที่เราพบกับสเปอร์ และในเช้าวันต่อมาก็คงต้องถึงเวลาที่เราต้องปล่อยกรีนวูดไป ถึงแม้ว่าเขาจะทำผลงานให้เราได้อย่างยอดเยี่ยม แต่บอร์ดบริหารนั้นต้องการรักษาภาพลักษณ์ของสโมสรไว้มากกว่า คงถึงเวลาแล้วที่เราต้องลาจากกับกรีนวูด และตอนนี้ก็เหมือนจะมีเคราะห์ซ้ำกรรมซัด เมื่อฟิออเรนติน่าต้นสังกัดของอัมราบัตต้องการตัวอัมราบัตคืนไปช่วยสโมสรของพวกเขา ก่อนเกมนักข่าวได้เข้ามาสัมภาษณ์และถามแม็กว่า
All for coming. We'll start taking questions now.
คิดยังไงกับการ
What do you think about releasing Greenwood?
ปล่อยเมสันกรีนวูดไป และเขาก็ให้คำตอบว่า
I know this is hard decision, but we got work to do. We hope we can achieve the success without him.
Okay, guys, thanks so much for today. See you next time.
เริ่มเกมมาได้เพียง 3 นาที สเปอร์ก็มีโอกาสยิงครั้งแรกจากการสวนกลับ แต่โชคดีที่เดวิดนั้นยังไม่เฉียบคมมากพอ ยิงหลุดเสาออกไป โอนาน่าส่งบอลขึ้นเกมสั้นๆเข้ามาให้มาร์ติเนส เพื่อเริ่มเกมบุกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบ้าง ชอรับบอลจากมาร์ติเนสก่อนที่จะส่งให้คอบบี้ไมนู จากนั้นโอนาน่าก็ส่งบอลสวยๆให้แอนโทนียิงผ่านมือวิคาริโอไปอย่างสวยงาม หลังจากเสียประตู สเปอร์เร่งทำเกมรุกใส่ทันทีเพื่อหาประตูตีเสมอ แต่โอนาน่านั้นก็ยังคงช่วยทีมไม่เสียประตูในครั้งแรกได้ แต่อย่างไรก็ตามในครั้งต่อมา พวกเขาก็ต้านทานเกมรุกของสเปอร์ไม่ไหว กัปตันซอนกดเท้าขวาหน้ากรอบเขตโทษ เสียบมุมเข้าไปชนิดที่ว่าหมดสิทธิ์เซฟ ส่งผลให้สเปอร์ตามตีเสมอมาจนได้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำเกมบุกอย่างหนักเพื่อหวังว่าจะขึ้นนำในเกมนี้ พวกเขาได้โอกาสยิงมากมายครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ดูเหมือนว่าวันนี้การจบสกอร์ของพวกเขาจะฝืดเหลือเกิน แถมวิคาริโอก็ท็อปฟอร์มอย่างมาก เกมที่อึดอัดนี้จบลงด้วยผลเสมอ1-1 แมนยูมีโอกาสทำประตูได้ถึง 11 ครั้ง แต่ทำได้เพียงแค่ 1 ประตู สถิตินี้ช่างน่าผิดหวังมากจริงๆ ตอนนี้กองหน้าคนใหม่ที่บอร์ดจัดเตรียมมาให้เราก็มาถึงแล้ว เขาคือเอียโก อัสปาส อดีตกองหน้าลิเวอร์พูลวัย36 ปี พวกเขาบอกกับแม็กว่านักเตะประสบการณ์มากคนนี้จะมาเป็นตัวสำรองให้กับฮอยลุน แม็กยังบอกกับบอร์ดบริหารอีกว่าเขาต้องการนักเตะที่จะมาแทนโซฟิยานอัมราบัต แต่บอร์ดกลับปฏิเสธเขาและบอกให้เขาใช้เมสันเมาส์แทน และยังบอกอีกว่าตลาดรอบนี้พวกเขาคงไม่เซ็นใครมาเพิ่มอีก ดูเหมือนว่าบอร์ดบริหารจะเริ่มเข้ามามีบทบาทในการทำทีมของแม็กซ์แล้ว เกมต่อไปของพวกเขาเป็นศึก FA ครับที่พวกเขาต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนทีมจากแชมเปี้ยนชิพอย่างโคเวนทรี ถ้าดูจากความสามารถของนักเตะและชื่อชั้นของทีมแล้วแมนยูไนเต็ดก็คงจะเอาชนะเกมนี้ไปได้ไม่ยาก และในเกมนี้เราจะส่งอัสปาสลงเป็นตัวจริงเพื่อพักฮอลุนสำหรับเกมต่อไป แน่นอนว่าเกมนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องเป็นฝ่ายโหมบุกใส่อย่างแน่นอน ในช่วง 10 นาทีแรก พวกเขามีโอกาสยิงถึง 3 ครั้ง แต่ดูเหมือนว่าความฝืดก็ยังคงต่อเนื่อง พวกเขาไม่สามารถยิงประตูผ่านมือคอลลินผู้รักษาประตูโคเวนทรีได้เลยอย่างไรก็ตามโคเวนทรีก็เหมือนจะไม่ได้กลัวทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม้แต่น้อย พวกเขาทำเกมบุกใส่บ้างแถมยังมีโอกาสได้จบสกอร์อีกด้วย เกมนี้นั้นดูเดือดกว่าที่คิด และมันกำลังจะดุเดือดมากขึ้น เมื่อในนาทีที่ 29 มาร์ติเนสโยนยาวขึ้นมาให้บรูโน่ก่อนที่เขาจะส่งให้กับโอนาน่าที่เติมขึ้นมา เขาจ่ายบอลสวยๆให้กับกานาโช และกานาโชก็ยอมส่งบอลให้อัสปาร์เป็นผู้จบสกอร์ เป็นประตูเดบิวต์ในเกมแรกของเขาจนได้ พวกเขาเริ่มมีความมั่นใจมากขึ้น จึงเริ่มเล่นเกมไวใส่ หวังที่จะทำเกมบุกอีกครั้ง แต่ความมั่นใจที่มากเกินไปนั้นก็ไม่ได้เกิดผลดีแต่อย่างไร เมื่อโคเวนทรีสามารถตัดเกมบุกของพวกเขาได้ ฟานเอวิฟ และสกาโมโต คู่หูฝั่งขวาของโคเวนทรีทำเกมรุกใส่แนวรับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนิดที่ว่าขาดกระจุย ก่อนที่เขาจะส่งบอลให้โอแฮร์ยิงผ่านมือบายินเดียเข้าไปจนได้ และครึ่งแรกก็จบไปด้วยสกอร์1-1 ในครึ่งหลังนี้โคเวนทรีดูเหมือนจะเป็นฝั่งที่ไล่บุกใส่แมนยูอยู่ฝ่ายเดียว พวกเขายังมีโอกาสทำประตูได้หลายต่อหลายครั้ง แต่บายินเดียยังคงช่วยเหลือทีมไว้ได้ เพราะเซฟจนชนิดที่ว่าถึงกับต้องบ่นกับเพื่อนร่วมทีมกันเลยทีเดียว เวลาล่วงเลยมาถึงนาทีที่ 68 แม็กได้เปลี่ยนเอาอามัดลงมาแทนการนาโชที่ทำแอสซิสต์ได้ในวันนี้ เพื่อหวังให้เขาเป็น super sub เพื่อยิงประตูให้ทีมเอาชนะแมตช์นี้ไปให้ได้ หลังจากเปลี่ยนอามัดเข้ามาเกมรุกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ดูดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด อามัดวิ่งไปทั่วสนามเพื่อรับบอลจากเพื่อนๆ และแล้วการบุกในนาทีที่ 77 ก็ส่งให้อาสปาตัวเก๋ายิงประตูให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจนได้ แต่ลูกนั้นมันกลับล้ำหน้า แต่ไม่กี่นาทีต่อมาลิซานโดสามารถตัดลูกเปิดเกมของโคเวลินได้ และเมสันเมาท์ส่งบอลทะลุช่องให้อาสปาร์ตยิงผ่านเสาแรกเข้าไปเป็น2-1จนได้ แต่ทว่าโคเวนทรีก็สร้างปาฏิหาริย์อีกครั้ง เมื่อพวกเขาใช้เวลาเพียงแค่3นาทีเท่านั้นในการยิงประตูตีเสมอ2-2จากโอแฮร์คนเดิมที่เข้ามาหม่งซ้ำจากการเซฟของบายินเดีย แมนยูไนเต็ดไม่ต้องการให้ผลคะแนนเป็นแบบนี้ในเกมที่เขาต้องพบกับทีมที่เป็นรองมากๆอย่างโคเวนทรีพวกเขาโหมบุกใส่อย่างต่อเนื่องและในช่วงทดเวลาบาดเจ็บกัปตันบรูโน่ได้ส่งบอลซุกก้นตาข่ายของโคเวนทรีจนได้แต่มันกลับไปลูกล้ำหน้าอีกครั้ง และเกมนี้ก็จบด้วยสกอร์2-2ปัญหาการจบสกอร์ดูเหมือนจะเป็นอุปสรรคหลักๆของเราในตอนนี้นับตั้งแต่การขาดเมสันกรีนวูดไปในเกมลีกนัดต่อมาพวกเขายังทำได้เพียงแค่เสมอกับวูฟแฮมตัน1-1และเอาชนะเวสต์แฮมอย่างหื่นจับไปได้1-0เท่านั้นตอนนี้พวกเขาต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อให้การจับสกอร์ของตัวรุกนั้นดีขึ้นและแล้วเราก็ได้รับการติดต่อจากเวนรูนี่อดีตกองหน้าดาวซัลโวของปีศาจแดงเขาจะมาช่วยฝึกการยิงประตูก่อนเกมที่เราจะเจอกับโคเวนทรีในรอบที่2เขาให้คำแนะนำการยิงประตูและเทคนิคต่างๆให้กับบรรดาตัวรุกของเราซึ่งส่งผลให้หลังจบการฝึกนี้บรรดาตัวรุกของเราได้ค่าจบสกอร์เพิ่มขึ้นมาคนละ2หน่วยหวังว่าพวกเขาจะสามารถทำประตูเอาชนะโคเวนทรีไปได้ในแมตช์ที่จะถึงนี้ และการฝึกของพวกเขาก็ส่งผลในเกมนี้จนได้พวกเขาไล่ถล่มโคเวนทรีไปได้ถึง5-1ต่างจากเกมแรกอย่างสิ้นเชิงโดยในเกมนี้ได้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายทั้งลูกยิงสวยๆจากเด็กเทพอาดาโกแลของเรารวมถึงการทำแฮตทริกครั้งแรกของแอนโทนีอีกด้วยชัยชนะในวันนี้ส่งผลให้พวกเขายังอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์ FA คัพต่อไป ในเกมถัดไปเป็นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบน็อกเอาท์ที่เราจะได้พบกับ SC บราก้าทีมมามืดจากโปรตุเกสเราจะมาดูกันว่าในเกมนี้ฟอร์มการยิงประตูสุดร้อนแรงของพวกเขาจะยังคงอยู่หรือไม่บราก้าเป็นฝ่ายได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนในครึ่งแรกและเกือบจะทำประตูได้ใน2นาทีแรกของเกมแต่โอนาน่ายังคงช่วยเซฟไว้ได้ทันแต่บราก้านั้นยังคงบุกใส่อย่างต่อเนื่องแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดูจะผิดฟอร์มต่างจากนัดที่แล้วอย่างสิ้นเชิงซึ่งอาจจะเป็นเพราะความกดดันและความเข้มข้นที่แตกต่างกันของการแข่งขันและโอกาสจบสกอร์ครั้งแรกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้เกิดขึ้นในนาที 20 เมื่ออาดากูแลของเราพยายามส่องไกลแต่มาเทอุสสามารถปัดลูกยิงของเขาได้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงพยายามอย่างต่อเนื่องเพื่อเปิดสกอร์แรกของเกมนี้ให้ได้แต่แนวรับของบาก้าและฟอร์มการเซฟของมาเทอุสนั้นทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่สามารถยิงประตูได้เลยในเกมนี้ถึงแม้ในนาทีที่ 74 แม็กจะส่งอาสปาร์ลงมาแทนฮอยลุนและเขาก็มีโอกาสหลุดเดี่ยวเข้าไปดวลกับผู้รักษาประตูแต่มาเทอุสนั้นก็ยังเซฟลูกยิงจ่อๆของอาสปาร์ไปได้อย่างไม่น่าเชื่อเกมนี้จึงจบลงด้วยสกอร์ที่เสมอกัน0-0 อุปสรรคความฝืดของพวกเขายังมีอย่างหยุดต่อเนื่อง ดูเหมือนว่าการฝึกของพวกเขาจะส่งผลเพียงชั่วคราวเท่านั้น เพราะในเกมลีก2นัดต่อมา พวกเขาก็ยังทำได้เพียงแค่เสมอทีมอย่างลูตันทาวน์และเอาชนะฟูลแลมอย่างหืดจับไปได้2-1 และก่อนที่พวกเขาจะเจอกับบราก้าอีกครั้ง ในเกมแข่งขันเลกที่ 2 พวกเขายังมีอุปสรรคกับการที่ต้องเอาชนะฮัลซิตี้ในศึก FA คัพรวมไปถึงการที่ต้องไปบุกเอติฮัดสเตเดียมเพื่อล้างแค้นแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ทุกคนคิดว่าพวกเขาจะทำได้หรือไม่ขอกำลังใจให้กับพวกเขาคนละ1ไลค์เพื่อให้พวกเขาสามารถผ่านช่วงเวลาสุดทฤโหดนี้ไปให้ได้ในค่ำคืนที่แม็กเกเกอร์ต้องนำลูกทีมของเขาทำศึกกับฮัลซิตี้เพื่อผ่านเข้ารอบต่อไปของ FA คัพก็เกิดหายนะขึ้นอีกครั้ง เมื่ออาร์ดากูแลดาวรุ่งคนสำคัญของเราถูกปะทะหนักจากสเลเตอร์จนบาดเจ็บอย่างรุนแรง ถึงแม้ว่าเขาจะลุกแทบไม่ไหว แต่กูแลก็พยายามฝืนตัวเองลุกขึ้นมาเพื่อช่วยทีมของเขาให้ได้ และในนาทีที่ 34 เขาพยายามฝืนความเจ็บปวดเพื่อยิงประตูลูกแรกให้กับทีม และเขาก็ทำสำเร็จจนได้ อย่างไรก็ตามอาการบาดเจ็บรุนแรงของเขาทำให้เขาต้องถูกเปลี่ยนตัวออกไปจึงต้องส่งกานาโชลงมาแทนที่ของเขาและหวังว่าอาการบาดเจ็บของกูแลจะไม่รุนแรงมากเกินไปเพราะเขาเป็นกำลังหลักของทีมในตอนนี้เพื่อนร่วมทีมเห็นถึงความพยายามและความตั้งใจของกูแลพวกเขาฮึดสู้กันอย่างสุดกำลังเพื่อไม่ให้การเสียสละของเขาสูญเปล่าในนาทีที่ 60 กานาโชยิงประตูสุดสวยจากการรับลูกส่งของบรูโน่แบบไม่ต้องจับทำให้ทีมของเขาขึ้นนำด้วยสกอร์2-0 จากนั้นกัปตันบรูโน่ของเราก็มาปิดเกมด้วยการยิงประตูอีกครั้งในนาทีที่ 66 จบเกมด้วยสกอร์3-0 พวกเขาสามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้สำเร็จ แต่การบาดเจ็บของกูแลนั้นรุนแรงมาก เขานิ้วเท้าหักและอาจต้องพักถึง 3 เดือน ส่งผลให้เขาไม่สามารถช่วยเหลือทีมได้อีกแล้วในระยะเวลาที่เหลือนี้ ศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ได้เดินทางเข้ามาอีกครั้ง แม็กเกเกอร์มีความตั้งใจอย่างแรงกล้าที่จะพาลูกทีมของเขาคว้า 3 แต้มจากแมนซิตี้ให้ได้ แมนซิตี้เป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อน และพวกเขาก็บุกใส่แมนยูไนเต็ดทันที แต่แนวรับของยูไนเต็ดเพรสเข้าใส่และตัดเกมรุกของแมนซิตี้ได้ และเกมสวนกลับของแม็กก็เริ่มทันทีบรูโน่ผ่านบอลสั้นๆให้กับกานาโชผู้ชอบเลี้ยงกระชากหนีแนวรับของแมนซิตี้ไปได้ ก่อนที่เขาจะทำสิ่งที่ไม่ค่อยจะทำนักนั่นก็คือการส่งบอลให้กับราสมุสฮอยลุนจบสกอร์แต่เอเดสันยังคงปัดลูกยิงนี้ไว้ได้ พวกเขาได้มีโอกาสยิงอีกครั้งในนาทีที่ 11 จากกัปตันบรูโน่แต่ผู้รักษาประตูคนที่ 2 ของแมนซิตี้อย่างเสาประตูกลับเซฟลูกนี้ไว้ได้แมนยูบุกใส่อย่างต่อเนื่องแต่ก็ไม่สามารถทำประตูอะไรได้เลยหลังจากนั้นรูปเกมก็กลับมากลายเป็นของแมนซิตี้อีกครั้งที่เป็นฝ่ายโหมบุกใส่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนจะหมดครึ่งแรกเพียง 2 นาทีจูเลียน อัลวาเรสก็เปิดสกอร์แรกของเกมนี้ไปจนได้ แม็กแก้เกมในครึ่งหลังโดยการนำอามัดลงในตำแหน่งปีกซ้ายและส่งเมสันเมาส์ที่เล่นเกมรุกได้ดีกว่าฟีเฟอร์ลงมารวมถึงนำอานามาติเนสแบ็กจอมบุกของเรามาแทนมาลาเซียมาดูกันว่าครึ่งหลังนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงของผลสกอร์หรือไม่ เริ่มครึ่งหลังมาก็ดูเหมือนว่าแมนซิตี้จะยังเป็นฝ่ายบุกใส่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่แต่แล้วในนาทีที่ 52 พวกเขาก็ตัดเกมจากแมนซิตี้จนได้และเกมสวนกลับก็เริ่มขึ้นทันทีบรูโน่จ่ายบอลไปยังพื้นที่ว่างให้ฮอยลุนก่อนที่เขาจะวิ่งฉีกไปตำแหน่งปีกเพื่อรับบอลจากฮอยลุนอีกครั้ง แอนโทนีเติมเกมขึ้นมาได้ทันเวลาก่อนจะถ่ายบอลกลับไปที่ฮอยลุนและเขาก็ยิงประตูเข้าไปจนได้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับคืนสู่เกมแล้วในนาทีที่ 54 หลังจากสกอร์เสมอกัน พวกเขาเปิดเกมรุกไล่กันอย่างดุเดือดในชนิดที่ว่าไม่มีใครยอมใคร แต่ในวันนี้แมนเชสเตอร์จะต้องกลายเป็นสีแดงให้ได้ ฮอยลุนได้โอกาสหลุดเดี่ยวเข้าไปในนาทีที่ 79 เขาวิ่งจนลืมเหนื่อยเพื่อหวังจะเข้าไปทำประตูให้ได้ และเขาก็ทำสำเร็จจนได้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นนำ2-1 ก่อนที่เกมจะจบลง แมนเชสเตอร์ซิตี้ยังได้มีโอกาสทำประตูจากลูกเตะมุม เสียงเชียร์ของพลพรรคเรือใบที่ดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่มันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงผลของเกมนี้ได้ อาร์นาวบล็อกลูกเปิดนั้นได้ และเกมก็จบลงโดยเป็นชัยชนะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เกมต่อไปเป็นเกมที่เราจะเปิดบ้านรับการมาเยือนจาก SC บรากาที่เกมแรกเราทำได้เพียงแค่เสมอ0-0 ในเกมนี้เราจำเป็นที่จะต้องเอาชนะให้ได้เพื่อเข้าสู่รอบต่อไป แม็กจะใช้แผนเฉพาะกิจ 4-2-2-2 ในเกมนี้ และเป็นครั้งแรกที่อาร์สปาร์จะได้ยืนคู่กับรัสมุสฮอยลุน มาดูกันว่าแผนไร้พ่ายนี้จะชนะ SC บรากาได้หรือไม่ แต่ดูเหมือนว่าวันนี้จะเป็นวันที่เคราะห์ซ้ำกรรมซัดอีกครั้ง ในนาทีที่ 7 ของเกม อาร์นาวปาติเนสถูกผู้เล่นของบราก้าเข้าปะทะใส่ กรรมการถึงขั้นเป่าหยุดเกมและเรียกหน่วยแพทย์ลงมาในสนามทันที ดาโลจึงต้องมาแทนตำแหน่งของอาร์นาวแทน หวังว่าเขาจะไม่เป็นอะไรมากเกินไป บราก้าเป็นฝ่ายโหมบุกในช่วงแรกของเกม แต่โอนาน่านั้นก็ยังคงเซฟช่วยเหลือทีมเขาไว้ได้ และในนาทีที่ 34 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถตัดเกมจากกลางสนามได้ พวกเขาเล่นบอลกันสั้นๆ จนบอลมาถึงเท้าของอาร์สปาส กดเท้าขวาผ่านหน้าของจอมหนึบอย่างมาเทอุสไปจนได้ และฮอยลุนก็หน้าอีกคนของเราก็ไม่น้อยหน้าก็ยิงประตูให้แมนเชสเตอร์ขึ้นนำไปเป็น2-0 โดยห่างจากลูกแรกไปเพียงแค่ 4 นาทีเท่านั้น วันนี้ช่างเป็นวันที่ยอดเยี่ยมของพวกเขาอย่างแท้จริง บราก้าที่ฟอร์มในเกมแรกสุดแข็งแกร่ง ไม่สามารถต้านทานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมได้อีกต่อไป ฟอร์มการเล่นทั้งเกมรุกและเกมรับนั้นยอดเยี่ยมมาก และก่อนที่เกมจะจบลง ในนาทีที่ 81 รัสมุสฮอยลุนก็ยิงประตูที่ 2 เพิ่มอีกจนได้ จากลูกเปิดสุดสวยจากลุคชอ ช่างเป็นค่ำคืนที่ยอดเยี่ยมของเด็กหนุ่มคนนี้จริงๆ แต่อาการบาดเจ็บของอาร์นามาร์ติเนสนั้นก็น่าเป็นห่วง เพราะเขามีอาการไหล่หลุดและต้องพักยาวถึง 2 เดือน ในขณะนี้ทีมของเรายังอยู่ในเส้นทางลุ้น3แชมป์อย่างยิ่งใหญ่ โดยในพรีเมียร์ลีกนั้นเรานำลิเวอร์พูลถึง 8 แต้ม และ FA คัพนัดต่อไปเราจะต้องเจอกับมิดเดิลโบรว์คู่แข่งที่ไม่สามารถประมาทได้ ส่วนในเกม UCL นั้นเราก็ฝ่าฟันเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายได้สำเร็จ แต่ทว่าอุปสรรคและสถานการณ์ที่นักเตะตัวหลักหลายคนบาดเจ็บทำให้เรานั้นต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายครั้งยิ่งใหญ่ฝากทุกคนเอากำลังใจช่วยแม็กเกเกอร์ในการปลุกปีศาจครั้งนี้ให้ได้ ด้วยการกดไลค์และ Subscribe และร่วมติดตามบทสรุปการเดินทางครั้งนี้นั้นจะออกมาเป็นเช่นไรโปรดติดตามในตอนต่อไป